ดูเหมือนว่าจะเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับสำหรับทางด้านของโอลิมปิกลียง ทีมดังจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศส หลังจากที่มีการเปิดเผยจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับว่าณตอนนี้ฐานะของ OL นั้นไม่สามารถแก้ปัญหาทางด้านการเงินได้ และถึงขั้นที่อาจจะถูกคาดโทษปรับลงไปเล่นในลีกเดอหรือลีกรองของประเทศฝรั่งเศส ถ้าหากว่าสถานการณ์นั้นยังไม่มีการคลี่คลาย และแถมทางด้านของโอลิมปิกลียงยังถูกสั่งห้ามไม่ให้มีการซื้อขายผู้เล่นในช่วงนี้อีกด้วยล่ะครับ โดยโอลิมปิกลียงครับสโมสรยักษ์ใหญ่จากประเทศฝรั่งเศส พวกเขานั้นได้มีปัญหาหนี้สินนั้นสูงมากในช่วงหลายปีหลังที่ผ่านมานี้ แล้วที่ผ่านมาครับก็ได้มีคำสั่งให้ทางสโมสรนั้นเคลียร์หนี้สินดังกล่าว แต่ทว่าพอช่วงเวลาได้ผ่านไปครับณปัจจุบันดูเหมือนว่าหนี้สินของทางโอลิมปิกลียงยังไม่มีท่าทีที่จะลดลงเลย และแถมมันยังเพิ่มจาก 458 ล้านยูโร มาเป็น 508 ล้านยูโร นั่นจึงทำให้ทาง DNCG หน่วยงานเฝ้าระวังทางการเงินของประเทศฝรั่งเศส พวกเขาไม่มีทางเลือก และต้องออกมาคาดโทษสั่งปรับลงไปเล่นในลีกเดอร์ถ้าหากว่าในท้ายที่สุดสถานการณ์นั้นยังไม่ดีขึ้น แถมสโมสรครับยังถูกสั่งห้ามไม่ให้มีการซื้อขายผู้เล่นเพิ่มอีกด้วย แล้วจากการรายงานเพิ่มเติมของ Get French Football ครับก็ได้เปิดเผยว่า ณตอนนี้ครับดูเหมือนว่าทางออกของลียง ก็คือการต้องขายผู้เล่นสำคัญออกไปจากทีมหลายคน ถ้าจะต้องการรักษาสมดุลทางการเงินในครั้งนี้เอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นที่เชื่อกันว่า อาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับหนี้ก้อนโตที่พวกเขานั้นได้สร้างมา ส่วนอีกหนึ่งทางออกที่น่าจะเกิดขึ้นครับก็คือการขายสโมสรออกไป ซึ่งทางจอห์นแท็กเตอร์เจ้าของอีเกิลฟุตบอลกรุ๊ปผู้ถือหุ้นสโมสรคริสตัลพาเลซอยู่ 45% ปัจจุบันเขายังถือหุ้นที่ลียงอยู่ 87.7% และสถานการณ์ที่ลียงประสบอยู่ตอนนี้ก็คล้ายคลึงกับบอร์โดที่เพิ่งจะถูกปรับตกชั้นลงไปเล่นในระดับดิวิชั่น 4 หลังจากจบฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ปัจจุบันลียงแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศส 7 สมัย พวกเขานั้นรั้งอยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนนศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งก็ต้องรอติดตามมันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง หรือจำเป็นต้องขายสโมสรฟุตบอลออกไปตามที่สื่อในฝรั่งเศสคาดการเอาไว้จริงๆ อีกไม่นานเราก็คงได้ทราบถึงคำตอบนี้อย่างแน่นอนเลยครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ